คาเสะนารุมิผมก็แค่เด็กติดเกมที่อยากเล่นเกมเพื่อที่จะระบายความรู้สึกจากการที่โดนคุณพ่อกดดันเรื่องการเรียนมาโดยตลอดอ่ะผมทำไงได้ล่ะก็ดันมีพ่อเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองนี้ด้วยสิ
นารุมิลูกแม่ได้เวลากินข้าวเย็นแล้วน่ะ
เออว่าไงนะครับแม่อ๋องั้นเหรอครับเดี๋ยวผมไปคอมแป๊บหนึ่งนะ
ถ้าไม่รีบไปแล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อโกรธเอานะ
ครับครับจะไปเดี๋ยวนี้แหละ นี่นารุมิ พ่อรู้นะว่าแกนะ วันๆเอาแต่เล่นเกม ไม่สนใจเรื่องการเรียนเลยนะนารุมิ แกรู้ตัวไหมว่าแกนะ อนาคตต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว แทนที่ฉัน และเป็น หน้าเป็นตาของตระกูล จะมัวแต่ ทะเลทลายไปได้นะไอ้ลูกชาย เพราะว่าอีกสี่ปีข้างหน้า แกต้องไปเรียนที่ อาคาชิ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ฉัน เป็นรองผอ.อยู่ที่นั่น
นี่คุณคะ ฉันว่าควรพูดอะไรกับลูกไปหน่อย
นี่คุณ
ไหม
ต่อไปนี้คุณต้องสั่งสอนให้ลูกเรา เป็นคนมีระเบียบ และเป็นคนที่ perfect ที่สุด เข้าใจไหมเฮ้ยรีบๆกินข้าวแล้วก็รีบไสหัวขึ้นห้องไปซะ อย่าให้ฉันต้องอารมณ์เสียไปมากกว่านี้ อ่ะ กินเสร็จแล้วก็รีบไปกันได้แล้ว
นารุมิ ลูก
คุณจะไปไหนล่ะแล้วใครจะอยู่ล้างจานวะเนี่ย บ้าเอ้ย ทำไมฉันต้องมีแต่ พ่อที่คอยกดดัน ตัวฉันตลอดเวลา
แต่หรือเปล่าล่ะ แม่รู้นะว่า คำพูดของพ่ออาจจะแรงไปกับลูกนะ
นี่แม่ ทำไม พ่อถึงต้องกดดันผมถึงขนาดนี้ด้วยล่ะ ทั้งที่ผมเป็นแค่ เด็กคนหนึ่ง ที่อยากใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไป มีครอบครัว ที่อบอุ่น ก็เท่านั้นเอง
ตอนนี้ลูกยังเป็นแค่เด็ก อายุสิบสามเอง แต่ลูกต้องเข้าใจพ่อเขาหน่อยนะว่า แต่ก่อนน่ะ พ่อเขาเคยเป็นทหารมาก่อนเขาก็เลยมีนิสัยแบบ หัวรุนแรงแบบนี้แหละลูก ลูกไม่ต้องคิดมากหรอก เพราะว่าแต่ก่อนประเทศเราเคยแพ้สงครามจนประเทศเกือบล่มละลายมาแล้วล่ะ พ่อเขาฝ่าใจมา เริ่มต้นใหม่ได้นี่ มันก็ ยากลำบากอยู่นะฝ่าพ่อเขา จะมาถึงจุดนี้ได้ล่ะพ่อเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากกว่าลูกอีกนะ เราก็แค่อยากให้คนรุ่นใหม่ได้ดีกว่าเขา ไม่ว่าจะต้อง ทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกก็ตามนะ พ่อของลูกนี่ก็ เป็นคนที่รักชาติมากเลยแหละ ลูกก็แค่ต้องอดทนจนฝ่า ลูกจะเรียนจบแล้วนารุมิ
ผมเข้าใจแล้วครับแม่ก็ คงต้องอดทนไปก่อนนะ จนฝ่าผมจะเรียนจบนั่นแหละ งั้นผมขอนอนก่อนแล้วกันนะแม่ราตรีสวัสดิ์ครับ ฮะ นี่มันเสียงอะไรกันอะ เหมือนฉันได้ยินเสียงจากข้างล่างนะ แม่ พ่อ อยู่หรือเปล่าอะ เอองั้นไปดูที่ ห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องโถงก่อน แล้วเสียงจะมาจากไหนล่ะ ห้องโถงไม่มีใครอยู่นี่นะ ทีวีก็เปิดทิ้งไว้ ห้องครัวเหรอ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ หรือว่าห้องน้ำ ก็ไม่มีใครอยู่นี่นะ เอ๊ะหรือว่า จะเป็นห้องใต้ดินงั้นเหรอ เอออย่าบอกแล้วว่าแม่ แม่ แม่เป็นอะไรไปล่ะ ทำใจไว้ดีครับแม่ เดี๋ยวผมโทรเรียกรถพยาบาลอยู่นี้แหละ
อืม อาการหนักมากเลยนะเนี่ย
นี่คุณหมอมันเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาผมนะ
อ่าคุณคือสามีของคนไข้สินะครับ เชิญเลยครับ ตอนนี้คนไข้ไม่ได้สติเลยครับ แบบนี้หมอไม่เคยเจอมาก่อน หรือสภาวะคนไข้ในตอนนี้ เรียกว่า โรคเจ้าหญิงนิทราเลยล่ะครับ
ที่รัก นี่คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ผมไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเลย นี่หมอ นี่คุณ ไม่สามารถรักษาภรรยาผมได้จริงๆงั้นเหรอ
ร่างกายไม่มีการตอบสนอง โรคนี้หมอไม่สามารถที่จะรักษาได้หรอกครับ มันขึ้นอยู่กับที่ว่าคนไข้อะ จะสามารถตื่นขึ้นมาได้เอง ตอนไหนก็เท่านั้นแหละครับ
ให้ตายสิ ไอ้หมอไร้ประโยชน์เอ้ย ขอโทษทีนะครับคุณหมอ ที่พ่อผมพูดจาไม่ดีใส่ไปนะแต่ว่า แม่เขาจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกไหมครับคุณหมอ
เจ้าหนู ดูแม่ให้ดีล่ะ ฉันรู้นะว่าการทำใจมันยาก แต่ก็สู้ๆแล้วกันนะเจ้าหนู
ไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณแม่ ไม่ว่าแม่จะอยู่ในสภาพแบบไหน ผมก็ จะคอยดูแลแม่เสมอ จนกว่าแม่จะ กลับเป็นเหมือนเดิม ในวันนั้นผมได้นอนเข้าเฝ้าอาการของแม่ จนกระทั่งฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แล้วแม่หายไปไหนล่ะ แม่ไม่อยู่ที่นี่แล้ว ใครพาตัวแม่ไปล่ะ เอ้ย แย่แล้ว หรือว่า ให้ตายสิอยู่ไหนกันนะ แย่แล้วกด กดลิฟต์ไม่ทัน เร็วเข้าเร็วเร็วเข้าสิ เออได้แล้ว รีบขึ้นไป เหมือนเมื่อกี้มีคนขึ้นไป เออ นั่นไง นี่ แกล่ะเอาตัวแม่ฉันไปทำไมล่ะ ส่งเธอคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
เด็กอย่างแกไม่ควรมายุ่งด้วยซ้ำกลับไปหาพ่อของแกไปซะไม่งั้นแกได้โดนฉันจับไปอีกคนหนึ่งแน่
เดี๋ยวสิกรรมกร ฮะ หายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังเห็นกระโดดลงไปข้างใต้ไม่ใช่เหรอ ไม่จริงนะหลังจากนั้นผมก็ ไปแจ้งตำรวจแต่ก็ไม่มีใครพบเห็น แม่ของผมอีกเลยราวกับแม่ของผมไม่เคยมีตัวตนมาก่อน นี่ก็ผ่านมาสี่ปีแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่ผม ต้องไปเรียนที่อาคาชิตามที่คุณพ่อวางแผนไว้ แต่ก็หวังว่าการที่ไปเรียนที่นู่นอาจจะ มีเรื่องดีๆอยู่บ้างแหละแต่ฉันคงไปเรียนแบบไม่เปิดเผยตัวตนแหละว่าพ่อของฉันเป็น รองผอ.อยู่ที่นั่นนะไม่งั้นทุกคนก็คงแตกตื่นกันหมดแหละนี่นารุมิ วันนี้เป็นวันที่ลูกต้องไปเรียนแล้วนะ นี่แกยังไม่แต่งตัวอีกงั้นเหรอ ไปไปรีบอาบน้ำแล้วแต่งชุดนักเรียนได้แล้วไปซะ ครับพ่อ ให้ตายสิ ไปโรงเรียนวันแรกไม่รู้จะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย
จะปล่อยให้เป็นเจ้าหญิงนิทราแบบนี้มันก็เสียเปล่าสิเอาไปใช้ประโยชน์ยังดีกว่านะ